สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ game Five Nights at Freddy นะฮะ จะบอกเลยว่าทำใจเล่นนะเนี่ย ไหนๆก็ฉลองครบ100คลิปซะละ สวัสดีพี่หมี new game แล้วกัน Help Wanted Freddy Fab ต้องการคนเลย อ่าฮะ คืนแรก เร็วๆดีไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเร็วๆไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ย What the พี่หมี พี่หมีพี่ไก่ แมท รับ
Hello? Hello, hello? Do get a bit quirky at night, but do I blame them?
เออ ช่างแม่งนั่งเล่นดี กว่าโชสเตต
No. If I were forced to sing
พี่กระต่าย
those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
พี่นก พี่หมี มีห้อง ไหนเหลือเฮ้ย
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
เดี๋ยว 86 เอ้ยเราก็ไม่ได้ใช้เลย นะเดี๋ยวมันล
Show them a little respect, right?
ดเร็วจังอ่ะ
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
เฮ้ย ยังอยู่ที่เดิม
They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
เมื่อไหร่จะคุยเสร็จแล้วเฮ้ย ตอนนี้เสียวๆแล้วนะ เริ่มเสียวๆแล้วเนี่ย อุ้ย อยากจะบอกว่าเดี๋ยวสำรวจห้องแป๊บ เลนหลุมห้องน้ำ อุ้ยหน้าเฟรดดี้ ลงปกติอ่ะ พี่หมีพี่นกยิงอยู่178อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ยังรู้สึกใจสั่นๆเลยเล่นเนี้ย เดี๋ยว ไพเลตโครกยังอยู่ปกติไฟ777อันนี้ห้องอะไรเนี่ยอ๋อซัพพลาย วิ่งแม่เสียงพ่อดีจริง เฮ้ยเดี๋ยวผมไปนั่งไกลๆดีกว่า ผมชักกลัวแล้วเล่น full screen ซะด้วย อุ้ย เฮ้ย ใครมาทำเพลงเหรอนี่ ใครมาทำเพลงแถวนี้ เริ่มเสียวๆแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเริ่มเสียวแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่สายแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยยังอยู่ ยังอยู่ใช่ไหม เออ เฮ้ยเล่นอย่างนี้ยิ่งเสียวเลยเนี่ย เออ เออ เรากลัวเกินไปเปล่าวะมิ่ง เออค่อยลดหน่อย เฮ้ย ไม่ใช่เก้าอี้ เรามองผิดไปเออโอ้เพิ่ง2 AM แบตหมดแบตจะหมดก่อนวะเนี่ย มี เออ เนี่ยเดี๋ยวลดเสียงก่อน เออ เออค่อยลงใจหน่อยเวลาจะอุ้ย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 พี่ไก่พี่ไก่ พี่ไก่ฮะโอ้พี่ไก่ พี่ไก่ พี่ไก่มาอยู่นี่ แป๊บหนึ่ง เช็ค the door แป๊บ เช็ค the door แป๊บอุ้ยพี่ไก่พี่ไก่มองงี้ผมกลัวนะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย what the เอ้ยเฮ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 ้ยจอมืดจอมืดจอมืด จอมืด พี่ไก่จะมาหากูบอกวะ เฮียแล้ว เฮียแล้วไปที่ เฮียหาพี่ไก่ไม่เจอ เฮียแล้ว พี่ไก่กูอยู่ไหน พี่ไก่กูอยู่ไหน พี่ไก่กู โอ้ยพี่ไก่กูอยู่ห้องนี้ กูปิดประตูรอก่อนแล้ว แป๊บนึงปิดไฟก่อน อุ้ยพี่ไก่กูอยู่ห้องเนี้ยพี่ไก่กูอยู่ห้องครัว เฮียถ้ามาหากูนี่กูชิบหายเลยนะพี่ไก่ โอ้พี่ไก่ พี่ไก่ อุ้ยอุ้ยพี่กระต่ายอุ้ยพี่กระต่ายพี่กระต่ายกูหาย ไม่อยู่นี่นี่ พี่กระต่ายกู ดีไม่มีใครมา เฮียพี่กระต่ายกูเดินแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่กระต่ายกู แป๊บพี่กระต่ายกูไปไหน อุ้ยอุ้ยอูพี่กระต่ายกู มาอยู่ supply closet พี่ไก่กูยังอยู่ห้องครัวนะเหมือนไปหาอะไรแดกอยู่แป๊บหนึ่ง พี่กระต่ายกูยังอยู่นี่ แป๊บหนึ่งกูชักเริ่มกลัวแล้วดิ วี วีดิเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินแล้ว ไอ้เหี้ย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  เหี้ยยังอยู่เหี้ยพี่กระต่ายยังอยู่โอ้ ย เหี้ย พี่กระต่าย พี่กระต่ายกูยังอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยพี่กระต่าย ไอ้เหี้ยพี่ไก่กูไม่อยู่ดิ พี่กระต่ายไอ้เหี้ยพี่กระต่ายกูยังอยู่อ่ะ พี่กระต่ายไปกันครับ ไอ้พี่นี่พี่โอ้ยพี่หมีกูยังอยู่ โอ้ย ที่วายแล้วกูชีวิตเริ่มสั่นแล้วสิเนี่ย ไอ้พี่กระต่ายกูยังอยู่ เอ้ยเอ้ยพี่ไก่กูอยู่ไหน พี่ไก่กูอยู่ไหน เอ้ยพี่ไก่ พี่ไก่ พี่ไก่อย่าทำอะไรผมเลย ไอ้พี่กระต่ายกูยังอยู่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยประตูไม่มีประตูไม่มีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไม่มี ไอ้เหี้ยพี่กระต่ายเหี้ย ไอ้กูไม่ได้แล้วไอ้สัส พี่กระต่ายเหี้ย ไอ้ประตูกูบังอ่ะ ไอ้กูนี่ถอดหูฟังเลยครับ ไอ้ เลิกครับเลิกเลิกเลิกจะรอแค่นี้พอครับ